สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อู้อากาศหนาวเพื่อนๆอากาศเย็น จอยก็ปั่นเสื้อผ้าปั่นปั่นแล้วก็ตากผึ่งไว้ข้างในบ้านจ้ะนะ ก็ประมาณวันสองวันเนาะ ประมาณ2 วันอาจจะวันเดียวไม่แห้ง ประมาณวัน เอ้ยประมาณ2 วัน3 วันถึงจะแห้งจ้ะ ก็ปั่น ปั่นเสร็จก็พอมันพอหมาดๆใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตากในบ้านจ้ะส่วนใหญ่ฝรั่งเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยจ้ะนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเขาเอาไปปั่นแห้งจ้ะเพราะว่า ค่าไฟแพง และอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าถ้าใครเขาจะปั่นแห้งจริงๆก็พวกที่ว่าทำงานในออฟฟิศที่ต้องการใช้พวกชุดในวันนั้นนะจ๊ะในวันนั้นหรือพวกที่แบบว่าไปพวกสูทพวกอะไรเงี้ยเขาจะปั่นแห้งกันอยู่เพื่อนๆแต่ว่าพวกจอยจะไม่ค่อยปั่นแห้งอ่ะไม่เคยปั่นแห้งอ่ะทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะผึ่ง ผึ่ง ผึ่งตามละไอ้ไม้เขาเรียกราวตากผ้าภายในบ้านนะจ๊ะนะ เดี๋ยววันนี้สายๆหน่อยจอยจะพาออกไปเดินจ้ะ นะออกไปเดินออกกำลังกายแล้วก็พาเพื่อนๆถ่ายคลิปนั่นแหละ หนาวจนเป็นน้ำแข็งวันนี้ติด-4จ้ะที่อังกฤษวันนี้นะอากาศหนาว อาจ้ะทุกคนเสื้อจอยตัวนี้อุ่นอุ่นเพื่อนๆซื้อมาจากร้านมือสอง อุ่นมาก แบบน้ำแข็ง พวกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปไม่ได้พี่แอนดี้ ย้ายรถ เสียงพี่แอนดี้ย้ายรถจ้ะทุกคนดูน้ำแข็ง น้ำแข็ง พี่แอนดี้ย้ายรถ เพราะว่า เอาไปตรงแดดนั่นนะจะให้มันแบบ กระจกมันไอ้เนี่ยโอ้โหควันออกปากใหญ่เลย เป่ามาดิ นู่นนะ <laughs> อันนี้เหมือนดราก้อนเลย โอ้ทำท่าดูดบุหรี่อีก เมื่อก่อนพี่แอนดี้ก็เคยดูดบุหรี่นะเพื่อนๆนะแต่เลิกดูดบุหรี่นานละ น้ำแข็งนะหน้ารถจอย พี่แอนดี้ก็จะเอารถ ทำงานไปจอดไว้ตรงแดดตรงนู้น น้ำแข็งมันจะได้ละลาย นะจ๊ะทุกคนบรรยากาศช่วงเช้าๆ อันนี้ <laughs> เปิดแทบไม่ได้ประตู สตาร์ทเครื่องเอาไว้ เย็นเย็นจัด เย็นจนเป็นน้ำแข็ง แต่ใส่เสื้อตัวนี้โอเคทำไมบางคนบอกว่าทำไมน้องจอยใส่เสื้ออย่างนี้แต่ว่าเย็นๆมันกันน้ำแข็งดีจ้ะมันกันมันมีความอบอุ่นข้างใน ใส่ตัวนี้ก็แบบ ไม่ค่อยหนาวอะเพื่อนๆถ้าใส่ตัวนี้แต่ว่ากางเกงนี่นะเย็นอยู่ข้างล่างอะ แล้วมีหมวกด้วยอันเนี้ย เออนั่นนะแข็งไม่แข็งดูเด็อิดอะไม่หลบไม่สามารถหลบเลย เออหลบได้ละ เออเนี่ยนะอันนี้ดูลูกเนี่ย นี่นะแข็งมากเพื่อนๆน้ำแข็ง นะ แข็งมาก เดี๋ยวอันเนี้ย โอ้ยแข็ง แข็งคัก เด้อ แข็งเกินนี่ บัวเบอร์เนี่ย น้ำแข็งมากเลย บัวก็ อันนี้ Look in here. โอ้โหเห็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอด ดียังดีอย่างหนึ่งหิมะไม่ร่วง หิมะไม่ร่วงก็ดีอะไรเพื่อนๆเอ้ย นี่
เข้ามา
มาละ เจ
มาแล้วมาจ้ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วหนาว
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ต้องแต่งเต็มยศวันนี้
อันนี้อุ่นมาก
ถุงมือเออเสื้ออุ่นเพิ่น
อุ่น อุ่น ว่าทุกคนอู้แดดไหม บรรยากาศ หนาวเย็นนะเจ๊
เย็น
เย็นควันออกปากอยู่นะ
เย็นดีเออควันออกปาก
แต่ว่าจอยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เสื้อตัวนี้แหละ มันกันลมได้ไง เดี๋ยวดอกไม้ก็ขึ้นเต็มแถวนี้
อืม
สีเหลือง daffodil โคคัส นะเจ๊นะ
สักหน่อยนี่ล่ะ สักหน่อยนี้
หน่อยนี้
อืม
ก็จะดอกไม้ ควันออกปากกันเลยเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ย บางคนบอกว่าทำไมน้องจอยใส่อย่างเงี้ยจะอุ่นเหรอเป็นน้ำแข็ง อุ่นถามพี่สายเสื้อตัวนี้อุ่น
อุ่น
อุ่น ถ้าไม่อุ่นคงจะไม่มาเดินหน้าแป้นอย่างเงี้ยหรอก อุ่น ถุงมือก็มีหมวกก็มีอย่างเงี้ย ออกมาแล้วทุกคน วันนี้ไม่มีสมบัติที่จะให้ซื้อ
<laughs>
มีอะไรหรอก มีอยู่แต่มีแต่ของผู้สูงวัยอาจารย์ทุกคน
มาเป็นช่วง
เดี๋ยวก็จะเริ่มช่วงสปริงก็จะเริ่ม summer แล้วนะ
ๆแม่น
เดินไป ตาม แหล่งที่เราอยากจะไปกัน ตรงนี้รู้สึกมันลื่นนะ ไปไหมไปไหมเดินอ้อมไปทางเรา
ไปติล่ะ
ไป
อืม หมายถึงไอ้เขาดื่มชากันผู้เฒ่าคุยกัน
10:30 ดื่มแล้วนะ open แล้วนะ
อืม
เราก็เข้าไปได้
อืมเข้ากับเขา
เราก็เข้าไปแล้ว ไปกับพ่อใหญ่ไมเคิลไง เราก็เข้าไปแล้ว ทุกคน โบสถ์ นี่แหละพี่ที่ว่าจอยกับพี่ทรายพ่อใหญ่ไมเคิลน้องเมลีไปนั่งกินกาแฟ ก็เสียเงินอยู่จ้ะเหมือน donation อ่ะ
อืมแล้วแต่เราจะให้เพิ่น
นี่ก็หลุม ศพสมัย
หลุม หลุมฝังศพ
เออหลุมฝังศพอันนี้ก็คือป่าช้านะเพื่อนๆ
เออ
พูดง่ายๆก็ป่าช้าทั้งนั้นนะจ้ะรอบเนี้ย
มันวันเฮาว่าจัง
เออ บางคนบอกว่ากลัวไหมไม่กลัวจ้ะอันนี้ก็นะ อายุ80 ปีเนาะเนี่ยคนเนี้ย
นี่ล่ะที่เพิ่นเสีย
เออ
ตั้งแต่พ.ศ.
แต่
17ไส ได้1797
เออแต่ได้นี่ไงพศตอนเนี้ย181อะไร
บ่อีกคนหนึ่ง
เออ
ก็จะไว้นำกันน่ะนะอืม
โอ้สองคนใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นหินจ้ะ เป็นหลุมสมัยก่อน คนรวยจะทำดีหน่อยเห็นเขาบอกนะ
อืม
คนรวยก็จะมีแบบเป็นแท่นอย่างเงี้ยจ้ะส่วนคนที่แบบว่า ก็ไม่ใช่ว่าถือว่าจนก็คือมีฐานะเหมือนกันก็จะทำอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะพี่เนาะ
เขาเออเดี๋ยวนี้เขาบ่อนุญาตให้เฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่อนุญาตให้แล้วแต่ว่าสมัยก่อนนี่เขาจะทำแบบว่าให้เรารู้ว่าคนไหนมีเงิน
แม่น
คนไหนฐานะดี คนไหนฐานะไม่ดีอ่ะเพื่อนๆนะที่ย่าจอยบอกอ่ะตรงเนี้ยนะในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่อ่ะ แต่สมัยนี้ก็อย่างที่พี่สายบอกแหละเขาไม่อนุญาตให้ทำ
อืมอันตรายพร้อมถ้าเป็นใหญ่ๆแบบนี้จอย
มันล้มทับ
มันล้มทับเด็กน้อยแหมตายนะ
เนี่ยเพราะว่าเด็กมีอะไรเข้ามาเดมาเล่นนะเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่หลุมศพสมัยใหม่นะ
อืมใหญ่ๆเขาบ่ให้เฮ็ด อุ๊ยยาวนานมาก
ในหลุมศพสมัยก่อนจ้ะประมาณ100 กว่าปีแล้วพี่นะ
อืม
100 กว่าปีขึ้นไปอ่ะ คือจะไม่มีหลุมศพใหม่นะที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ฝังศพใหม่
อืม
ฝังศพใหม่ก็อยู่ก็ข้างๆบ้านจอยอะจ้ะนะ จะมีแบบว่าฝังแบบอย่างนี้แล้วก็แบบเผาเสร็จแล้วอะแล้วก็เอาอะไรนะพี่เอาเถ้ากระดูกมา ใส่แล้วก็ทำเป็นเล็กๆอะเพราะว่ายิ่งพื้นที่ใหญ่ยิ่ง
เออแบบนี้ฝังแบบนี้
เออ
ถ้าพื้นที่ใหญ่มันเปลืองเดี๋ยวนี้เขานิยมเผากันน่ะนะจอยเพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ถ้าฝังอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช้เงินเยอะซื้อเยอะซื้อที่เยอะอืม
ซื้อที่ ซื้อที่ที่ว่าฝังเราอะ
อืม
มันเยอะอะจ้ะนะ บางทีก็เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะที่นี่
แม่นย่างไปกับผู้เฒ่าไงจอย <laughs> ไปกับผู้เฒ่าเขาเลยรู้
อืม ถามว่าจอยกลัวไหมจอยไม่กลัวนะทุกคนจอยไม่กลัวอันนั้นก็เหมือนกับว่าญาติพี่น้องกันเนาะไอ้หลุมที่ว่าคู่กันน่ะส่วนใหญ่เขาจะ
อืม
ญาติพี่น้องกันหรือคนรักหรือผัวเมียอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เนี่ย เนี่ยบางคนก็ฝังกับพื้นเลยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย กับพื้นเลยจ้ะ ไปเราจะพาเดินต่อ
มาเดิน
นู่นซอดมาละ
เดินเดินเดิน
นู่นน่ะวิ่งขึ้นแล้วโอ้โห
<laughs> ทำท่าทำท่า
นะ ทำท่าอีกแก
ทำท่าแบบว่าให้มันอุ่น
อุ่นอยู่ ไป ดูสิ น้ำแข็งจ้ะ ธรรมชาติ ของอังกฤษ ไปดูน้ำแข็งตรงนู้นกัน
โอ้ก็สิไป
ไปทุกคน นู้นไงเดี๋ยวจอยก็จะต้องเดินอ้อมไปฝั่งตรงนู้นจ้ะนะแล้วก็ไปห้าง ตอนนี้ก็เดินมาตรงนี้ นู่น คนเฒ่าคนแก่เดิน เย็นมาก นู้นโรงงานทำเบียร์จ้ะอีกโรงงานหนึ่ง โรงเรียนที่จอยทำงานก็อยู่ฝั่งนี้จ้ะเลยพุ่มไม้ไปเนี่ย โรงงานทำเบียร์ บรรยากาศก็หนาว แต่สำหรับจอยจอยไม่หนาวจ้ะเสื้อจอยอุ่น พี่สายเดินไปตรงนู้นจ้ะ นี่แหละสถานที่ออกกำลังกายของพวกจอย จอยก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ช่วงที่จอยออกกำลังกายนกก็ร้องจิบจับจิบจับทุกคน เห็ดหูหนูตรงนี้ก็หนาวแข็งหมดละ เห็ด ก็หนาวแข็ง วันนี้ไม่ได้พามาเก็บเห็ดเก็บอะไรจ้ะพาออกมาเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูจ้ะทุกคน ตกเด้อ นั่นก็ไปยืนแท้แล่ใกล้เหลือเกิน ตกลงไปทำไงน่ะ ว่าพี่สายดุ นางจะเข้าไปยืนตรงนั้นน่ะล้ม มันเดี๋ยวมันแตกอย่าไปใกล้ เออ พี่ตรงนี้มันละลายเร็ว มันละลายเร็ว เออเจ้าอย่าไปยืนตรงนั้น ไม่เชื่อไม่เชื่อปล่อยได้ยินเสียงน้ำกรุบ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 อยู่เห็นไหมล่ะ ฟังซะที่ไหนล่ะ
มันไม่แตกเธอ
ไม่แตก
เขาเขย่าดูเห็นไหม
เดี๋ยวจอยจะเห็นคนลื่นล้มแล้วจอยจะนั่งสมน้ำหน้า
ไม่หมายถึงว่าเป็นสเก็ต
นู่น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 ไอซ์สเก็ต
ไปหาพ่อจะได้
โอ้เพื่อนๆดู นะ เห็นไหม
เอาเถอะเขาสเก็ตแล้วได้
<laughs> อย่ามายุอย่ามายุ
ลงไปสเก็ตเร็ว
เร็วๆด้วยเพราะพี่คิดว่าจอยเป็นคนบ้ายุใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ละ ยายเขายุจอยเพื่อนๆ
ๆเรื่องจอย
ขี้แกล้งนะเราอ่ะ เจกำลังมีความสนุก สนุกสนานเฮ่เฮ่ของนางอยู่นะ เสียงเด็กกรีดกรีดโรงเรียนที่จอยทำงานอยู่ เนี่ยมันติดกับ ฟาร์มที่ว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็จะมีโรงเรียนที่จอยทำงานอยู่ โอ้ย ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะติดลบจัด เป็นน้ำแข็ง คราวนู้นมากับพี่สายงามงามทุกคน เสียงมันตัดไม้เลย เป็นน้ำแข็งหมดจ้ะ เดินในกอบกอบกอบ กอบกอบเลย ทะเลน้ำแข็ง น้ำ ดูดิเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมเนี่ย เป็นน้ำแข็งอยู่เนี่ย เนี่ยถ้าแข็งมากๆก็จะขาวขนาดนี้เลยเนี่ยเห็นไหม แต่แดดออกมานี่ก็ละลาย นี่ ของจอยจอยเหยียบ จ้ะ
มาจากไหนแข็งวะ
พี่ลองเดินลงไปดิ
บัว <laughs> ย่านมัน
ลงไปเลย
ถ้าตรงนี้โอเคอยู่มันหมายถึงว่า
ทุกคน โอ้ยเย็น คนก็พาหมาเดินเยอะแยะ
เย็นดี
เย็นดีจมูกแดงโล่เลย
เออเย็นดีจมูกแดงเลย
จมูกแดงโล่เลยอย่างเงี้ยทุกคน
เออ
เดินใกล้จะถึงห้างละ แป๊บหนึ่งถึงจะถึงห้าง เดินในตาก็ต้องดูถนนนะเนี่ยเหยียบ
<laughs> ต้องเริ่มเบิ่งเนาะต้องดูไปด้วยแล้วพี่กลุ่ม
พี่สายเดินก้มจอยก็เดินก้มมั่งมองกล้องมั่งเงี้ยทุกคน
เออ
ไม่ใช่แล้วหรอกขี้หมาเยอะมันไม่เก็บกัน
คุณผู้เฒ่าบ่เก็บเด้มาว่า
ใช่
หมายถึงไม่ใช่ผู้เฒ่ากับบ่เก็บแต่พวกใดนิสัยบ่ดีนะ
ทั้งขี้ ใช่
อืม
คือแบบปล่อยให้หมามาขับถ่ายทั่ว
มันบ่มีไอ้หยังก็จะบ่มีกล่องนะ
ใช่
ตามป่า
เขาก็เลยแบบว่า ปล่อยให้มันเลี่ยราดอะทุกคน ไปไป เข้าห้างกัน แดดมาละ
ดีเนาะ
ดี
พี่มักแต่มันแดดจังซี่นะจอย
ใช่เดินนาน
ใจชื้นน่ะนะ
ใช่ใช่มันมีอะไรทำเยอะไง
เออ
เดิน หนาวก็ มันก็ไม่หนาวนะจอยไม่หนาวเลยนะจอยใส่ตัวนี้ไม่หนาว
เออ เออ หมายถึงมันเย็นจอยแล้วมันเดินไปเดินมามันก็ดีนะ
มันไม่มีลมพี่ ถ้ามีลมน่ะ
เออ แม่น
จะหนาวจัดกว่านี้อันนี้มันไม่มีลมจ้ะ
เออ
นั่นแหละ ชอบเดินอยู่ ออกกำลังกายกันอย่างนี้เห็นอ้วนๆก็ ไปไปไปห้างกันดีกว่าทีนี้พวกเรา